นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามาดูปัญหาของเครื่อง printer เครื่องนี้กัน เปิดว่าผมจะทำการสั่งปริ้นเอกสาร แต่ถ้าว่าพอเปิดเครื่องปั๊บนะครับ ไฟแสดงสถานะการทำงานของเครื่องปริ้นนะครับ ตัวนี้ เป็น Canon นะครับ Canon รุ่น G สองพัน นะครับ G สองพัน คราวนี้ประเด็นก็คือว่า ผมเปิดเครื่องปั๊บมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่าดูนะครับ ผมเปิดเครื่องนะครับอ่าอ่า อ่าดูนะครับ มันกระพริบนะครับ สีส้มนะครับ สิบ ครั้งนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่านะครับ สาเหตุนี้เกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุนี้คือ เกิดจากนะครับตลับหมึกเครื่องพิมพ์เราครับ อาจจะเป็นตลับหมึกสีดำหรือตลับหมึกสีมีปัญหานะครับ เราจะต้อง เปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนนั่นแหละนะครับ ก็คืออ่ะปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องอ่ะเราปิดเครื่องแล้วครับอ่ะผมเปิดเครื่อง printer ขึ้นมา อ่าคราวนี้ อ่าแกะเอาตลับหมึกออกมาครับ แกะเอาตลับหมึกออกมาอืม อ่าสาเหตุก็คืออาจจะเป็นที่ตลับหมึก สีดำอ่าตัว B เนาะ black แล้วก็ color ก็คือตลับหมึกสี อาจจะเป็นที่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แต่นะครับ ผมจะลองเอาตลับหมึกสีออกมาก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากแก้พื้นฐานนะครับอ่ะตลับหมึกนะครับ ถ้าจะแก้พื้นฐานคือลองเอายางลบนะครับ ขัดวงจรนี้ก่อนนะครับ ขัดวงจรนี้ก่อนว่า หายไหมนะครับ หายไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองขัดดูก่อนนะครับผมได้ทำการเอายางลบนะครับ ขัดวงจรนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะลองใส่เข้าไปใหม่ดูว่ามันจะหายไหมนะครับ ถ้าไม่หายก็ ลองเปลี่ยน เอ่อเอาตลับหมึกสีดำนะครับ มาขัด มาขัดอีกรอบหนึ่งก็คือเมื่อกี้ผมขัดตลับหมึกสีเนาะ ก็อาจจะเป็นที่ตลับหมึกสีดำก็ได้ ก็ลองถอดออกมาขัดดู แต่ถ้าไม่ดีขึ้นเลยนะครับ ให้นะครับให้เช็คทีละตลับนะครับ ก็เอาตลับหมึกดำออกมาก่อน ใส่นี่เมื่อกี้มีสองตลับใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเช็คก็คือ เอาตลับหมึกดำมาก่อนเนี่ยถ้าจะเช็คทีละตัวนะครับ เช็คทีละตัวก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่ว่า ปกติตลับหมึกดำก็ไม่ไม่ค่อยเสียง่ายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ตลับหมึกสีซะมากกว่า โอเคนะครับ ก็ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตลับหมึกสีแหละ ผมก็เลยเอายางลบขัดเมื่อกี้ผมลองปิดใหม่ดูครับ แล้วก็กดกดล็อกดู อ่าคราวนี้นะครับก็ปิดเคสลงเอ่อปิดฝาฝาเครื่อง printer ลงแต่ถ้าเราไม่อยากปิดนะครับตรงนี้นะครับอ่าในมือผมเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่เราสามารถเอาดินสอหรืออะไรก็ได้ อ่าจิ้มเข้าไปเพื่อล็อกเซ็นเซอร์นะครับ คือปกติเราปิดฝาเครื่องนะครับตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยนะ เนี่ยตรงนี้นะครับมันจะเป็นเซ็นเซอร์กด กดลงไปตรงนี้นะครับเพื่อบ่งบอกว่ามันปิดเครื่องแล้ว ปิดฝาเครื่องแล้ว ฉะนั้นก็คือถ้าไม่อยากปิดฝานะครับก็หาดินสอ หาอะไร ไขควงหรืออะไรก็ได้ครับถ้าดินสอมันหักนะครับ ก็เอาไขควงก็ได้ครับจิ้มเข้าไปล็อกเข้าไปก็ได้ถ้าไม่อยากปิดนะแต่นี่ผมจะปิดลงเฉยๆ โอเคผมปิดละ คราวนี้เราลองเปิดเครื่องใหม่ดูนะครับ ถ้าเป็นอีกเหมือนเดิมนะครับก็น่าจะเป็นที่ตลับหมึกกันแหละนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นที่ตลับหมึกสีดำ แต่ถ้าลบทั้งสองแล้วยังไงไม่ดีขึ้นนะครับก็ก็ต้องเปลี่ยนตลับหมึกนะครับอลองให้มันดูสิ ยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับฉะนั้น ผมจะปิดนะครับ คราวนี้ผมว่า น่าจะเป็นที่ตลับหมึกแล้วแหละคราวนี้ ก็เปิดออกมาผมว่าเป็นที่สีส่วนใหญ่นะครับจากประสบการณ์ใช้แล้ว น่าจะเป็นที่ตลับหมึกสีส่วนใหญ่คราวนี้ เปิดว่าผมมีตลับหมึกสำรองนะครับฉะนั้นผมก็ จะเปลี่ยนตลับหมึกเข้าไปนะครับเป็นตลับหมึกสีนะครับผมเปลี่ยนเข้าไปแล้วเนาะ แล้วก็กดลงไปครับโอเค ปิดใหม่ดูสิแล้วลองเปิดดูครับคราวนี้อ่าลองเปิดดูนะ อ่าแล้วมาดูพร้อมกันว่าปกติไหม อ่าตอนนี้เครื่องมันวอร์มแล้วนะครับ ถ้าเครื่องปริ้นปกตินะครับไฟเขียวจะต้องนิ่งนะครับจะต้องนิ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับแสดงว่าการสันนิษฐานเราถูกต้องนะครับก็ ก็จริงๆมันขึ้นจากอยู่อยู่ที่ประสบการณ์เราครับก็คือส่วนใหญ่ตลับหมึกสีมันจะเสีย ไม่ได้เหมือนตลับหมึกดำนะครับ ตลับหมึกดำส่วนใหญ่มันจะทนกว่าตลับหมึกสี ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะตลับหมึกดำมันสีเดียวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่แต่ส่วนใหญ่ตลับหมึกสีจะเสียนะครับ โอเคครับวิดีโอนี้ก็ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ